สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะเด็กๆก็ยังอยู่กับคุณครูประกายอุทโธเช่นเคยหรือครูแวงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีอะไรนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนเดี๋ยวเด็กๆคอยติดตามกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรคูณกันก่อนนะลูกนะสำหรับสูตรคูณในวันนี้เรามาดูในข้อที่หนึ่งค่ะสิบสองคูณสาม สิบสองคูณสามได้เท่าไหร่ลูกได้เท่ากับสามสิบหกใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะหกคูณแปดเด็กๆหกคูณแปดได้เท่าไหร่คะลูก ได้เท่ากับสี่สิบแปดใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สามเลยค่ะเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้าใช่ไหมคะ อ่ะในข้อที่สี่ค่ะสิบคูณสิบสองค่ะเด็กๆสิบคูณสิบสองได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ ต่อไปในข้อที่ห้าค่ะ แปดคูณเจ็ดค่ะลูกแปดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกแปดเจ็ด ห้าสิบหกใช่ไหมคะอ่า นะคะไปดูในข้อต่อไปเลยสิบสองคูณเก้าค่ะลูกสิบสองคูณเก้าได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดใช่ไหมคะอ่าต่อไป สิบเอ็ดคูณเก้าเอ๊ะสิบเอ็ดคูณเก้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆได้เท่ากับ เก้าสิบเก้าใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะ อ่ะข้อต่อไปเก้าคูณเก้าเด็กๆคะเก้าคูณเก้าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ตอบลงไปเลยนะคะ อ่ะส่วนไปดูข้อที่เก้ากัน เจ็ดคูณเก้าเอ๊ะเจ็ดคูณเก้าได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดคูณเก้าเท่ากับ หกสิบสามใช่ไหมคะและข้อสุดท้ายนะคะสิบสองคูณเจ็ดเอ๊ะสิบสองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับ แปดสิบสี่นั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆคะสำหรับสูตรคูณในวันนี้นะคะคุณครูได้นำแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้าแม่สิบแม่สิบเอ็ดและแม่สิบสองนะคะมาทบทวนให้เด็กๆในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบเอ็ดนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะอยู่ใน หนังสือแบบฝึกหัดนะคะอยู่ในแบบทดสอบนะคะหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบเอ็ดอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆต้องตั้งใจทำนะลูกนะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นอย่างไรบ้างเด็กๆเปิดมาเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดกันเลยนะคะสำหรับในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะจะเป็นการแสดงวิธีทำใช่ไหมลูกมีห้าข้อห้าคะแนนใช่ไหมลูกเวลาเด็กๆทำนะคะถ้าเด็กๆแสดงวิธีทำได้ถูกต้องนะคะรับไปเลยห้าคะแนนนะคะอ้าวเรามาดูนะคะโจทย์บอกว่าไงลูกโจทย์บอกว่าร้านขายของที่ระลึกนะคะขายตุ๊กตาชาววังได้ยี่สิบสี่ตัวนะคะราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะขายไม้แกะสลักที่เป็นรูปสัตว์ได้เก้าตัวนะคะราคาตัวละสองร้อยยี่สิบห้าบาท ร้านค้าขายของที่ระลึกได้เงินทั้งหมดเท่าไรตัวนี้เขาให้เด็กๆนั้นแสดงวิธีทำใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในขั้นตอนการแสดงวิธีทำทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่ทำมาแล้วนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับการแสดงวิธีทำนะคะเวลาเด็กๆแสดงวิธีทำนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะบรรทัดแรกเลยนะคะ เด็กๆต้องนำสิ่งที่โจทย์กำหนดขึ้นมาก่อนใช่ไหมลูกร้านค้าขายของที่ระลึกนะคะ ขายตุ๊กตาชาววังตัวละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมลูกขายได้ ยี่สิบสี่ตัวนะคะเรามารวมหรือว่าคิดเป็นเงินดีกว่านะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะลูกนะ อ่าถ้าคูณในจำนวนเต็มร้อยนะคะเติมศูนย์สองตัวใช่ไหมลูกอ่าจากนั้นนะคะยี่สิบสี่ไปคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นก็จะได้เป็นคำตอบคือเท่าไหร่ลูก สองพันสี่ร้อย บาทนะคะตัวนี้เด็กๆจะไปคิดในกระดาษทดก่อนหรือคิดตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเมื่อเราได้จำนวนเงินที่ขายอะไรคะลูกตุ๊กตาชาววังได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูนะคะขายไม้แกะสลักนะคะรูปสัตว์ราคาตัวละสองร้อยยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ ขายได้ทั้งหมดเก้าตัวนะคะก็คูณเก้าใช่ไหมลูกอ่ะรวมเป็นเงินเก้า ห้า สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ ถูกไหมลูกต่อไปเก้าคูณสองได้สิบแปด สิบแปดบวกตัวทดอีกสี่เป็นยี่สิบสองใส่สองทด สองตรงนี้ใช่ไหมคะเก้าคูณสองได้สิบแปดตัวทดอีกสองก็เป็นยี่สิบดังนั้นนะคะ รวมขาย ไม้แกะสลักที่เป็นรูปสัตว์นะคะ ได้ทั้งหมด สองพันยี่สิบห้า บาทตรงนี้จากนั้นนะคะโจทย์ถามว่าอะไรลูกโจทย์ถามว่าร้านขายของที่ระลึกนี้จะขายได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่เราก็นำเงินที่เราขายของที่ระลึกได้นะคะทั้งสองอย่างหรือสองชนิดนี้มาทำอะไรกันลูกมาบวกกันใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะไปบวกในกระดาษทดแล้วค่อยนำมาตอบก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบก็คือ สี่พัน สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆที่ทำมาถูกต้องไหมคะลูก คนไหนที่ทำไม่ถูกต้องนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแนวข้อสอบของ เอ็น ที กันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบของ เอ็น ที กันต่อเลยนะคะสำหรับแนวข้อสอบของ เอ็น ที ในวันนี้นะคะ คุณครูมีเรื่องอะไรนะคะ มาให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่ ยี่สิบสอง กันต่อเลยนะคะสำหรับแนวข้อสอบของ เอ็น ที นะคะ เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าครูนะคะกำหนดแบบรูปให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบดังนี้นะคะอ่ะนักเรียนดูรูปภาพที่เป็นดอกไม้ใช่ไหมลูก เจ็ดร้อย แล้วไปเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ จากนั้นเป็น แปดร้อย ใช่ไหมคะ และก็ให้เด็กๆนั้นหาอักษร A ใช่ไหมคะว่าอักษร A นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆดูจากแผน ดูจากแบบรูปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก จาก เจ็ดร้อย เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูก ทีละ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้า แปดร้อย ตรงนี้บวกเพิ่มอีก ห้าสิบ จะเป็นเท่าไหร่คะลูก บวกเพิ่ม ห้าสิบ เป็น แปดร้อยห้าสิบ แสดงว่า A นั้นมีค่าเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราดูนะคะ ถ้าเราดูใน คำตอบที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นจำนวนที่เป็น แปดร้อยห้าสิบ หมดทุกช้อยทุกข้อเลย ใช่ไหมลูก ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เลยใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในอักษร B นะคะ แบบรูปนะคะหกร้อยสิบหก แล้วก็ไปอักษร B จากนั้นก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบสี่ และ หกร้อยยี่สิบแปด นะคะ เด็กๆมาดูแบบรูปที่อยู่ถัดไปตรงนี้นะคะ แสดงว่าตัวนี้นะคะจาก หกร้อยยี่สิบสี่ มาเป็น หกร้อยยี่สิบแปด เป็นแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ตัวนี้ หกร้อยยี่สิบสี่ ลบกับ หกร้อยยี่สิบแปด เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก เพิ่มขึ้น สี่ ใช่ไหมคะ หรือบวก สี่ นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อเด็กๆต้องการทราบของแบบรูปนะคะ ของค่าของตัว B นะคะ เราก็นำ หกร้อยสิบหก นี้มาบวกกับอะไรลูก บวก สี่ ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่ลูก หกร้อยสิบหก นับเพิ่มอีก สี่ เป็นเท่าไหร่ลูก หกร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่า อักษร B ตรงนี้ก็คือค่าของเขาคือ หกร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ หกร้อยยี่สิบ ตรงนี้เรามาดูว่ามีข้อไหนคะ อ่าข้อสองใช่ไหมคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูอ่าอักษร C บ้างนะคะอักษร C ตรงนี้จากห้าร้อยนะคะก็จะลดเหลือเป็นเท่าไหร่ลูกสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะจากนั้นเขาก็สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าให้เด็กๆหาอักษร C นะคะจาก C ก็เหลือสี่ร้อย ยี่สิบห้าใช่ไหมคะแสดงว่าตัวนี้จากสี่ร้อยยี่สิบห้าเหลือ สี่ร้อยเป็นแบบรูปที่เป็นไงลูก เป็นแบบที่รูปที่ลดลงนั่นเองใช่ไหมคะลดลงทีละเท่าไหร่ลูกจากสี่ร้อยยี่สิบห้าเหลือสี่ร้อยก็แสดงว่าลดลงทีละยี่สิบห้าใช่ไหมคะก็จะเป็นนำมาทำอะไรลูกนำมาลบนั่นเองใช่ไหมคะถ้าลดลงนำมาลบนะคะแต่ถ้า เพิ่มขึ้นค่อยนำมาบวกนั่นเองนะลูกนะอ่ะทีนี้เรามาดูสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลบกับยี่สิบห้าเพื่อต้องการหาอักษร C นั่นเองนะคะใกล้ๆอ่าเราต้องลบจำนวนที่อยู่ที่ใกล้กับอักษรที่กำหนดนะลูกนะอ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าลบยี่สิบห้ามีอยู่ห้าลบห้าเหลือเท่าไหร่คะลูกเหลือศูนย์ใช่ไหมคะเจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือห้าใช่ไหมคะส่วนสี่ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาดังนั้นอักษร C มีค่าเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบนะคะซึ่งตรงกับคำตอบของข้อไหนลูกข้อสองนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะแต่เด็กๆต้องคิดทุกข้อเลยนะลูกนะดูให้ดีๆดูให้รอบคอบนะลูกนะอ่ะเดี๋ยวเราไปข้อที่ยี่สิบสามกันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ยี่สิบสามกันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อที่ยี่สิบสามนี้นะคะเด็กๆคะเขาจะมีแบบรูปมาให้เด็กๆใช่ไหมคะอ่ะมีทั้งหมดรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่และรูปที่ห้านะคะก็จะต่อไปเรื่อยๆนะคะทีนี้นะคะเขาบอกว่าจากข้อมูลถ้าเด็กๆจะต้องการหารูปที่ยี่สิบสามจะต้องตรงกับรูปใดนะคะเด็กๆจะสังเกตได้ว่ารูปแบบรูปนั้นนะคะจะเป็นไงลูกจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะอ่าทั้งห้ารูปเลยนะคะดังนั้นนะคะเด็กๆต้องเป็นไงลูก ใช้การ นับก็ได้นะคะถ้าเราต้องการอ่ายี่สิบสามนะคะก็เป็นไงลูกเด็กๆก็นับดูตัวนี้ห้าแล้วใช่ไหมลูกห้าต่อไปก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และยี่สิบสามนะคะจำนวนหรือรูปภาพหรือแบบรูปที่ยี่สิบสามนะคะก็จะเป็นรูปที่สามนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะซึ่งตรงกับข้อไหนเอ่ยเด็กๆดูซิว่ารูปนั้นตรงกับข้อไหนก็คือข้อสามนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ตอบข้อสามนะคะเป็นไงบ้างคะที่เด็กๆหามาถูกต้องไหมลูกเหมือนกันกับที่คุณครูหาไหมลูก ถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในข้อยี่สิบสี่กันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ยี่สิบสี่กันต่อเลยนะคะในข้อที่ยี่สิบสี่นะคะโต้งมีหุ่นยนต์นะคะวางเรียงเป็นแบบรูปตามลำดับดังต่อไปนี้นะคะรูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเขาบอกว่าจากรูปนะคะรูปที่สิบสามคือข้อใดเด็กๆจะสังเกตได้ว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่ห้าเหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมคะเหมือนกันใช่ไหมคะรูปที่หกกับรูปที่สองใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมคะแสดงว่ามันมาซ้ำกันอีกใช่ไหมลูกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาเริ่มเหมือนกับรูปที่หนึ่งใหม่อีกใช่ไหมคะแสดงว่าเราเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกอันนี้สี่ใช่ไหมถูกไหมลูกอ่ะถ้าเราต้องการนะคะรูปที่สิบสามเรามานับต่อกันก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะอ่ะเรามาดูนะคะตัวนี้แปดแล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสิบสามแสดงว่าสิบสามมันก็จะอยู่ในรูปลักษณะคล้ายกับรูปที่หนึ่งกับรูปที่ห้าใช่ไหมคะเอ๊ะดังนั้นข้อไหนคะลูกหุ่นยนต์หุ่นยนต์ข้อไหนคะ แบบรูปข้อไหนลูกข้อที่ห้า นะคะเหมือนกับรูปที่ห้าก็แสดงว่าหุ่นยนต์ในข้อนี้ตอบข้อไหนลูกข้อที่สามนั่นเองใช่ไหมคะแบบรูปนะคะที่สิบสามนะคะก็คือ แบบรูปในข้อที่สามนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ได้ยากเลยนะคะเด็กๆดูแบบรูปแล้วก็นับต่อได้เลยนะคะตามที่โจทย์ต้องการนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อยี่สิบห้ากันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเรามาดูในข้อที่ยี่สิบห้ากันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อยี่สิบห้านะคะเขาให้เด็กๆนั้นดูแผนภูมิรูปภาพนั่นเองแล้วตอบคำถามใช่ไหมคะเรามาดูเลยค่ะจำนวนผลไม้ของลุงชมนะคะเก็บได้ในหนึ่งวันนะคะเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะเขาบอกว่ากำหนดหนึ่งรูปนะคะแทนจำนวนผลไม้สิบผลนะคะเรามาดูเริ่มต้นจากมะม่วงนะคะมีทั้งหมดห้ารูปก็จะเป็นห้าเท่าไหร่ลูกห้า ห้าสิบผลนั่นเองใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะได้ห้าสิบผลนะคะต่อไปมังคุดค่ะมีสามรูปรูปละสิบใช่ไหมลูกดังนั้นก็ได้เท่าไหร่ลูกสามสิบผลใช่ไหมคะ ต่อไปชมพู่นะคะชมพู่มีสี่รูปก็เป็นสี่สิบผล ใช่ไหมคะ และสุดท้ายเป็นมะพร้าวนะคะมะพร้าวมีกี่ลูกลูกหกลูกก็คือเท่าไหร่ลูกหกสิบผลนั่นเองใช่ไหมคะแล้วเรามาตอบคำถามจากข้อมูลนะคะมีมะม่วงรวมกับมังคุดอ่ามะม่วงรวมกับมังคุดมากกว่ามะพร้าวกี่ผลมะม่วงกับมังคุดนะคะมังคุดมีสามสิบมะม่วงมีห้าสิบรวมกันเป็นเท่าไหร่ลูกแปดสิบใช่ไหมคะแปดสิบ มากกว่ามะพร้าวเท่าไหร่มะพร้าวมีหกสิบอ่าคำว่ามากกว่านำมาลบกันใช่ไหมคะอ่ามีอยู่ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ แปดลบหกเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสองใช่ไหมคะดังนั้นมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะยี่สิบผลนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งเป็นคำตอบในข้อที่สองนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆหาคำตอบได้ถูกไหมลูก ถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในข้อที่ยี่สิบหกกันต่อเลย อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ยี่สิบหกกันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อที่ยี่สิบหกนะคะให้เด็กๆนั้นดูกราฟแสดงจำนวนต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ ที่ขายได้ในหนึ่งสัปดาห์นะคะเรามาดูนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าจากข้อมูลนะคะต้นไม้ต้นไม้ที่ขายได้ในวันพุธรวมกับวันพฤหัสบดี น้อยกว่าวันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์กี่ต้นนะคะอ้าว ขั้นตอนแรกเราต้องไปดูที่วันพุธก่อนใช่ไหมคะวันพุธมีกี่ต้นลูกสิบต้นใช่ไหมคะ ต่อไปวันพฤหัสบดีมีกี่ต้นลูก สิบห้าต้นใช่ไหมคะรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้าใช่ไหมคะอ่ายี่สิบห้าต้นนะคะเอาวันเรานำวันพุธและวันพฤหัสบดีมารวมกันแล้ว ต่อไปนะคะวันเสาร์มีเท่าไหร่ลูกวันเสาร์มีสามสิบห้าต้นใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูในวันอะไรต่อวันอาทิตย์วันอาทิตย์มีสี่สิบต้นนะคะสี่สิบบวกสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ค่อยนำเจ็ดสิบห้า ตั้งแล้วค่อยมาลบกับอะไรลูก ลบยี่สิบห้าใช่ไหมคะอ่ะเราจะได้รู้ว่าวันพุธและวันพฤหัสจะน้อยกว่าวันเสาร์รวมกับวันอาทิตย์อยู่เท่าไหร่ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เจ็ดลบสองเหลือห้านะคะดังนั้นน้อยกว่าอยู่ห้าสิบใช่ไหมลูกน้อยกว่าอยู่ห้าสิบต้นเราก็ตอบในข้อที่สองใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในข้อ ยี่สิบเจ็ด กันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะเป็นโจทย์ให้มีโจทย์ให้เด็กๆนะคะพิจารณานะคะจากโจทย์แล้วตอบคำถามนะคะเรามาดูในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นี้โจทย์ให้มาคืออะไรยอดขายของร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนนะคะในช่วงเวลาสองวันดังนี้นะคะวันแรกนะคะขายได้เงิน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนวันที่สองนะคะขายได้น้อยกว่าวันแรกนะคะขายได้น้อยกว่าวันแรกนำมาทำอะไรกันลูก นำมาลบกันใช่ไหมคะอ่าสองร้อย อ่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมลูก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะมาลบกับอะไรลูกห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมคะห้าร้อยยี่สิบตรงนี้เราก็ได้เท่าไหร่ลูกได้ศูนย์ใช่ไหมคะมีอยู่ห้าลบสองเหลือสามใช่ไหมคะต่อไป เจ็ดลบห้าเหลือสองใช่ไหมคะจากนั้นตัวนี้ก็ได้สองแสดงว่าวันแรกได้เท่ากับ วันแรกได้เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนวันที่สองนะคะคำว่าน้อยกว่าก็คือจำนวนเงินต้องน้อยกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะวันที่สองได้ สองพัน เท่าไหร่คะลูก สองพันสองร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะจากนั้นเขาถามว่า ในเวลาสองวันนะคะร้านสหกรณ์โรงเรียนนะคะขายได้เงินทั้งหมดกี่บาทอ่าเรามาดูนะคะ เราก็นำ สองพัน เท่าไหร่คะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะมาบวกกับอะไรคะวันที่สองได้ สองพันสองร้อยสามสิบ ใช่ไหมลูกอ่าตัวนี้นะคะนำมาบวกกันนะลูกนะ มีอยู่ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะห้านะคะบวกสามได้เท่าไหร่ลูกได้แปดใช่ไหมคะต่อไป เจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่ลูกได้เก้าใช่ไหมคะจากนั้นนำสองบวกสองก็ได้สี่นะคะคำตอบก็ได้เท่าไหร่ลูก สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเองนะคะ เราก็สามารถตอบว่า ขายของได้เงินทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อ ยี่สิบแปด กันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ ยี่สิบแปด กันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อ ยี่สิบแปด นี้นะคะเด็กๆดูจากโจทย์นะคะเขาถามเด็กว่า ถังเก็บน้ำประปานะคะของฟาร์มเลี้ยงไก่มีปริมาตร หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรนะคะฟาร์มแห่งนี้ใช้น้ำวันละ สามร้อย ลิตรนะคะจากข้อมูลหากใช้น้ำไปแล้ว สิบ วันจะเหลือน้ำ ประปานะคะในถังกี่ลิตรนะคะจะเหลือน้ำประปาในถังกี่ลิตรเด็กๆคะมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรใช่ไหมคะใช้วันละ สามร้อย ลิตร สามร้อย ลิตรแต่ใช้ทั้งหมด สิบ วันนะคะอ่านะคะ สิบวันก็นำสิบมาคูณกับเท่าไหร่ลูกสามร้อยใช่ไหมคะก็จะได้เท่าไหร่ลูก สามพัน ลิตรใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเมื่อเราจะต้องการหาว่าน้ำประปาเหลือเท่าไหร่ก็นำ หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นตัวตั้งใช่ไหมลูกอ่านำมาลบกับอะไรลูกลบกับ สามพัน ใช่ไหมคะอ่าหน่วยเป็นลิตรเหมือนกันนะลูกนะตัวนี้ นะคะลบ สามพัน ลิตร สามพัน ลิตรมาจากใช้วันละสามร้อยลิตรนะคะเป็นจำนวนสิบวันนั่นเองนะคะก็ได้ สามพัน นะคะอ่ะตัวนี้นะคะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมลูก นี่ก็ได้ศูนย์ตัวนี้ก็ได้ศูนย์ต่อไปนะคะ สองลบสามไม่ได้มาแบ่งตรงนี้นะคะตัวนี้เหลือศูนย์ตัวนี้เป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือเก้าใช่ไหมคะดังนั้นนะคะก็จะเหลือน้ำประปาในถังกี่ลิตรคะลูก เก้าพัน ลิตรนั่นเองใช่ไหมคะเราก็ตอบเลยนะคะจะเหลือน้ำประปาในถัง เก้าพัน ลิตรนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบเก้ากันเลยค่ะ อ่ะนะคะเรามาดูในข้อยี่สิบเก้ากันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อยี่สิบเก้านะคะในการแข่งขัน หาคำตอบของแบบรูปนะคะคุณครูให้กำหนดแบบรูปดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆดูนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อยและอักษร A นะคะเด็กๆต้องหาอักษร A ใช่ไหมลูกอ่าต่อไปหกร้อยห้าสิบและอักษร B นะคะจากนั้นก็หาอักษร C นะคะแล้วก็ ลำดับต่อไปเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจากข้อมูลนะคะให้เด็กๆนำอักษร A บวก B บวก C นะคะมีค่าเท่าใดนะคะเราต้องหาอักษรในแต่ละตัวก่อนใช่ไหมคะว่ามีค่าเท่าใดก่อนนะคะในแบบรูปที่กำหนดนั่นเองนะคะเรามาดูนะคะว่าแบบรูปที่ให้มาเป็นแบบเพิ่มเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเองนะคะจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดร้อย ยี่สิบห้าจากเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือเจ็ดร้อยแสดงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูกลดลงใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเราก็มาดูว่าลดลงทีละเท่าไหร่ จากเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเหลือเจ็ดร้อยก็แสดงว่าลดลงทีละยี่สิบห้าใช่ไหมคะ เมื่อเราต้องการทราบอักษร A เราก็นำเจ็ดร้อยนะคะมาลบกับอะไรลูกลบกับยี่สิบห้าใช่ไหมคะลบยี่สิบห้าอ้าวเรามาดูกันนะคะตัวนี้มีอยู่ศูนย์ลบห้าไม่ได้นะคะมาแบ่งตรงนี้เหลือหกนะคะ ตัวนี้เหลือเก้า นะคะส่วนตัวนี้เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้านะคะเก้าลบสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเจ็ดใช่ไหมคะต่อไป หกตัวนี้อ่าดึงลงมานะคะก็จะได้ A นั้นเท่ากับเท่าไหร่ลูก อักษร A คือ เจ็ดอ่าเหลือหกร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะ อ่าตัวนี้เป็นอักษร A นะลูกนะ ต่อไปเรามาหาอักษร B บ้างนะคะถ้าหกร้อยห้าสิบนะคะลบกับยี่สิบห้านำหกร้อยห้าสิบนะคะ ลบกับยี่สิบห้าจะเหลือเท่าไหร่นะคะก็จะเท่ากับอักษร B นั่นเองนะคะศูนย์ลบห้าไม่ได้มาแบ่งกับห้าก็เหลือสี่ใช่ไหมลูกตัวนี้เป็นสิบ นะคะสิบลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือห้า สี่ลบสองเหลือสองนะคะต่อไปหกดึงลงมาดังนั้นอักษร B ก็ได้เท่ากับหกร้อยยี่สิบห้านะคะเราก็แทนหกร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ นะคะต่อไปนะคะถ้าเราต้องการนะคะ หาอักษร C เราก็นำอักษร B นั้นไปลบกับอะไรลูก ค่าของอักษร B คือหกร้อยยี่สิบห้าลบกับยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่เอ่ยบางคนบอกคุณครูครับผมตอบได้แล้ว นะคะอ่ะเรามาลบกันเลยนะคะมีอยู่ห้าลบห้าเหลือศูนย์ ใช่ไหมลูกสองลบสองก็เหลือศูนย์นะคะดึงหกลงมาแสดงว่าอักษร C ได้เท่าไหร่ลูกหกร้อยใช่ไหมคะอ่า C เท่ากับหกร้อยจากนั้นโจทย์ต้องการว่าให้เด็กๆนั้นนำ A B และ C นั้นมาทำอะไรกันลูกมาบวกกันใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็เริ่มเลยนะคะ ตัวที่นำมาบวกกันมีอะไรบ้างนะคะก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบห้าอ่าหกร้อยเจ็ดสิบห้าบวกอะไรอีกลูก บวกหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมคะหกร้อยยี่สิบห้า และบวกอะไรคะ และก็บวกหกร้อยใช่ไหมคะ อ่าตัวนี้นะคะคุณครูขอบวกเลขสามจำนวนไปเลยนะคะเพื่อที่จะง่ายและสะดวกรวดเร็วนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะ มีอยู่ห้าบวกห้าบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ห้าบวกห้าได้สิบใช่ไหมคะเราก็จะใส่ศูนย์ทดหนึ่งถูกไหมลูกต่อไป เจ็ดบวกสองได้เก้าตัวทดหนึ่งเป็นสิบใช่ไหมคะใส่ศูนย์ทดอะไรลูก ทดหนึ่งใช่ไหมคะหกบวกหกเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสิบสองใช่ไหมคะสิบสองบวกอีกหกอีกเป็นเท่าไหร่ลูก สิบแปดกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบเก้าใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเราก็ได้คำตอบคือเท่าไหร่ลูก เมื่อนำ A บวก B บวก C ก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองนะคะเราก็ตอบลงไปเลยนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอทบทวนนะคะเนื้อหาและก็แนวข้อสอบนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ